มารถแจ้งผ่านก่อนได้นะคะ พี่ๆท่านอื่นด้วยนะ ชิ้นนี้จะมีชิ้นเดียวในร้านหนูนะคะ จะแบบว่าไม่มีชิ้นแบบอีกชิ้นแล้วนะ จะมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ น้องเป็นงานที่แบบว่าหายากเลยงานสวยขนาดนี้ ถ้าเป็นงานแบบว่างานอื่นก็อาจจะมีหลายชิ้นอยู่ เป็นงานจี้บิดิตแบบนี้อาจจะมีเยอะ แต่ถ้าเป็นงานหงส์นะคะ งานเงินแท้หงส์นะคะ คาบน้ำเต้าแบบนี้เนี่ยมีชิ้นเดียวในร้านแล้วค่ะ เป็นแบบบางๆด้วยแบบนี้ไม่หนักเลยใดๆทั้งสิ้นนะ เพื่อสนใจกันนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเรียบๆ ด้านหน้าก็จะสวยๆแบบนี้เลย
ตอนนี้
พี่เขาน่าจะกำลังคิดอยู่
ฮะ
<laughs> พี่เขาคิดอยู่แหละ พี่เขายังอยู่อยู่ น่าจะคิดหนักแล้วแหละ เพราะน้องสวยมาก
สวยนะ สวยอยู่
ขนาดแบบหนูตั้งไว้หน้าไลน์อย่างนี้พี่ยังเห็นถึงความโดดเด่นของน้องเขาเลย
อืมสวยจริงชิ้นนี้สวย
สวย
ถ้าพี่รับแบบพร้อมสร้อยไปด้วยเนี่ยแม่ค้าอาจจะมีภาระพิเศษให้
ถ้าพี่รับพร้อมสร้อยเนี่ยหนูมีภาระพิเศษ